ไขมันตามแขนขาที่ย้วยๆเนี่ยไม่ได้น่ากลัวเท่าไขมันที่เรามองไม่เห็นที่คิวเราได้แบบเฉียบพลันเลยค่ะ
ไขมันที่มองไม่เห็นเหรอครับคุณหมอ
ใช่ค่ะพี่ชัยเหมือนเป็นเกมปริศนาเนาะ The Invisible Fat ไขมันที่มองไม่เห็น
ใช่ มันมีอยู่จริง
มีอยู่จริง
แล้วมันคืออะไรอะครับคุณหมอครับ
เหล่านี้ก็คือไขมันที่พอกอยู่ในเส้นเลือดของเรา
อืม
เกาะตามผนังหลอดเลือดนั่นเองค่ะกลุ่มนี้ก็อย่างเช่นพวกไตรกลีเซอไรด์ LDL หรือคอเลสเตอรอล
อาๆๆ เออ พอคุณหมอแปลชื่อมานี่คุ้นเลยนะ
เริ่มคุ้นแล้วเนาะค่ะ
<laughs> ครับผมอา
ซึ่งไขมันกลุ่มนี้เขาก็จะสะสมตัวเกิดเป็น plaque ที่ไปอุดตันในหลอดเลือดได้
อ๋อจริงๆมันเป็นลิ่มบ้างอะไรบ้างอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งจริงๆก็อาจจะมีอีกหลายปัจจัยที่เกี่ยวข้อง
อืม
เช่นการอักเสบเรื้อรัง
ครับ
ถึงจะไปกระตุ้นให้การเกิด
อืม
plaque เหล่านี้มันเยอะขึ้นด้วย
แล้วผลกระทบแบบนี้มันอยู่ที่หลอดเลือดครับคุณหมอมันวิ่งไปทั้งร่างกายเลยแต่ละส่วนเนี่ยมันได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันด้วยไหมครับ
มีผลกระทบมากเลยค่ะ อย่างเช่นถ้ามี
ครับ
plaque ไปอุดตันเนาะตามหลอดเลือดหัวใจก็จะเป็นโรค
อืม
coronary artery disease
อา
หรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจอุดตัน
ครับผม
ถ้าเกิดไปอุดตันตามหลอดเลือดสมองก็จะเป็น
อืม
ischemic stroke หรือว่าโรคหลอดเลือดสมองอุดตันเฉียบพลัน
อืม อะฮะ
นะคะ ซึ่ง2โรคนี้เชื่อว่าใครก็ไม่อยากเป็น
อืม
นะคะ แล้วก็อยากให้คนไทยหลาย ๆ ท่านที่เริ่มมีคอเลสเตอรอลสูง
อืม
LDL สูงเนี่ยเริ่ม check up ค่าเลือดบ่อยขึ้น
ครับ
ตรวจสุขภาพแล้วก็หมั่นดูแลร่างกายให้มากขึ้น
อือฮึติดตามผลไปในทุกๆปีย่อมดีที่สุด
นะคะ ใช่ค่ะ